ประกาศข่าวด่วน ขณะนี้สถานการณ์สโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมองในประเทศไทย หรือที่คนไทยมักรู้จักในชื่อว่า โรคอัมพาต มีอัตราการเกิดโรคสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต และเป็นสาเหตุของความพิการมาเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย และนี่คือกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคสโตรกหรือโรคอัมพาต โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง คนที่ชอบสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้า โรคหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ไม่ออกกำลังกาย เครียด และโรค ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ และเมื่อใดก็ตามที่หลอดเลือดในสมองของท่านแตก ตีบ หรือตัน เมื่อนั้น สโตรกหรือโรคอัมพาตจะมาหาคุณแบบทันทีทันใด และนี่คือห้าอาการอันตรายของผู้ที่เป็นสโตรก แต่เดี๋ยวก่อน ให้จำง่ายๆนะครับ B fast B fast B พี่เบิ้มเสียการทรงตัวแบบทันทีทันใด E พี่อายตาเบลอเห็นภาพซ้อนแบบทันทีทันใด F น้องเฟส หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว แบบทันทีทันใด A พี่อาร์มแขนขาอ่อนแรง ยกไม่ขึ้น แบบทันทีทันใด S น้องสปีกพูดไม่ชัด สื่อสารไม่เข้าใจ แบบทันทีทันใด และ T คือเวลา เมื่อมีอาการพูดลำบาก ปากตก ยกไม่ขึ้น ตามัว หัวหมุน มีอาการเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้รีบไปโรงพยาบาล ทันที รีบไปโรงพยาบาลทันทีเหรอ ใช่แล้วครับ เพราะทุกๆหนึ่งนาทีที่สมองขาดเลือด เซลล์สมองจะตายไปสองล้านเซลล์ ส่งผลให้ชีวิตของคุณสั้นลงสองวัน และหากอาการรุนแรงท่านอาจเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิต อย่าลืมนะครับ สโตรกเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด เมื่อมีอาการเหล่านี้ พูดลำบากปากตกยกไม่ขึ้นตามัวหัวหมุน ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไป เราเตือนคุณแล้ว เพราะสโตรกหรือโรคอัมพาตรู้ เร็ว รอด